เดินทางทั่วทิศเกาะติดวิถีชุมชนย่ำเท้าไปกับผมต้อยสามารถครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็เดินทางมาอยู่ที่ชุมชนหนองสมอนะครับวันนี้ ผมต้อยสามารถทองรอดนะครับในช่วงของรายการย่ำเท้านะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับวิถีชุมชนนะฮะการทำน้ำพริกนะฮะน้ำพริกจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สวนของคุณแม่ระเบียบนะครับวันนี้คุณแม่ระเบียบจะอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราเดินไปหาคุณแม่ระเบียบกันนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะตัวอะไรคะเนี่ย
เอาละครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือเจ้าของบ้านตัวจริงนะฮะที่จะมา พูดคุยกับเราวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ การทำน้ำพริกแกง วันนี้พาชมสวนสักนิดหนึ่งก่อนได้ไหมก่อนที่เราจะมาทำน้ำพริกแกงกัน
จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรเชิญค่ะเชิญ
เอาไปกันครับเอา ครับท่านผู้ชมครับตามมาดูว่าสวนของคุณป้าระเบียบนะฮะจะร่มรื่นนะฮะมีชีวิตชีวาแค่ไหนนะครับ ผมกับป้านะฮะ จะเดินดูสวนนะฮะสวนแห่งนี้เนื้อที่6 ไร่ใช่ไหมฮะ6 ไร่นะฮะ ครับท่านผู้ชมฮะอยู่ด้านขวามือของผมนี่ จะเป็นบ่อปลานะฮะ โอ้โห ร่มรื่นมากเลยทีเดียว ของกองก็มีนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับนี่ก็ข้างหน้าของผมนี่ก็คือคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกลุงอะไรฮะ
ลุง ทวีฮะชื่อทวี วิจิตรสมบัติ
เป็นสามีของป้าเขานะครับนะฮะ
ก็ ใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้ขาแล้วนะฮะก็จะมีทั้งแก่ทั้งอ่อนใช้ได้อ่อนก็ใช้ได้ใช่ไหมฮะ ครับกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ขุดหัวไผ่ฮะเพื่อไปประกอบน้ำพริกแกงป่า
อ๋อ น้ำพริกแกงนี่ต้องใส่ไผ่ด้วยใช่ไหมฮะ
ความจริงต้องใส่ฮะหอมดีฮะ
อ๋อ
หอม
ครับท่านผู้ชมนะฮะยุ่งยากเหมือนกันนะครับ นะตอนนี้
ก็ต้องให้ครบฮะถึงจะอร่อยครับ
เราได้หัวไผ่จาก สวนของคุณลุงเองไม่ได้ซื้อนะฮะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับคุณลุงป้านะครับจะพาเรานะครับ ไปตัดตะไคร้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องเคียงของการทำน้ำพริกแกง นอกจากกะเพราแล้วก็จะมีใบกะเพราด้วยใช่ไหมฮะก่อนระหว่างทางนี่เดี๋ยวเราก็เดิน
ลิ้นจี่ครับ
ชมสวนอันนี้ลิ้นจี่นะฮะ มังคุดปลูกกี่ปีแล้วครับเนี่ย
มังคุดปลูกไป10 กว่าปีแล้วฮะ
โอ้
มีต้นใหญ่ๆทางโน้นทางนี้ยังเล็ก
นอกจากจะมีมังคุดมีลิ้นจี่ยังมีกล้วยแซมเป็นพืชผลล้มลุก
ครับ
ขอท้าความนิดนึงนะก่อนที่ลุงจะมาใช้ชีวิต สันโดษนี่ไม่สันโดษนะฮะเป็นชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงเนี้ยก่อนหน้านี้ เคยมีอาชีพอะไรฮะ
คือรับราชการเป็นทหารฮะแล้วก็
อ๋อ
พอเกษียณมาแล้ว
ครับ
ก็มาประกอบ อาชีพนี้มีเนื้อที่อยู่6 ไร่ ก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงไว้กิน ยามตอนแก่
โอ้โหถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับท่านผู้ชม นะฮะ มีทุกอย่าง ทุกอย่างที่นี่มีหมดนะฮะ
เราอย่าขี้เกียจ
แล้วที่นี่ถามนิดนึงมีเพี้ยกระสอบไหมฮะ นี่งง
ไม่ค่อยมีค่ะ
เพี้ยกระสอบรู้ป่ะใคร
รู้ค่ะแต่ไม่ค่อยมี
อ๋อไม่มีฮะขโมย <laughs> ขโมย อ๋อ ครับท่านผู้ชมครับนี่ ใบกะเพรานะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งของน้ำพริกแกงนะฮะแกงป่าที่ ป้าเบียบนะฮะคุณลุงทวีจะ แกงให้เราได้ ดูในวันนี้นะฮะซึ่งก็เป็นอาชีพของท่านด้วยนะครับ หลังจากนี้แล้วก็คงจะต้องไปตัดตะไคร้ใช่ไหมฮะ เจอแล้วฮะตอนนี้ ตะไคร้นะฮะโอ้มันเล็กจังอ่ะ
มันปลูกด้วยแล้วบางทีมันติดแรงอ่ะ
ครับตอนนี้อยู่ในสวนพริกเป็นพริกขี้หนูใช่ไหมฮะ
ค่ะเห็นที่หนูสวนค่ะ
พริกขี้หนูสวนนะก็
ไม่ต้องไปซื้อเขา
เก็บเองปรุงเอง ไร้สารพิษ
จ้ะ
ผมถือกระป๋องให้ดีกว่าอ่ะเอาละได้ถนัด
ของทุกอย่างไม่ได้ฉีด
ถ้าของที่ว่าเป็นเราไม่เกินกำลังเราก็ทำไว้
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อเขาขาดนิดหน่อยแล้วก็วิ่งมาเก็บแล้วไปกิน
เพราะน้ำครับเพราะว่าน้ำท่าเราก็อุดมสมบูรณ์
มีพร้อมใช่
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับก็ได้ชมบรรยากาศนะฮะการที่ว่าเรามาเยี่ยมสวนในการย่ำเท้าและได้มาย่ำเท้าที่นี่นะครับนะฮะขั้นตอนวิธีต่างๆก็เริ่มจะกระชับเข้ามาทุกทีนะฮะวันนี้ เครื่องแกงนะฮะเราก็ได้มาแล้วนะครับอีกตอนต่อไปนะครับไปดูว่าวิธีการทำของน้ำพริกแกงนะฮะจะทำอย่างไรนะครับนะฮะติดตามชมตอนต่อไปครับ